ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมีดสไลด์ของร้านเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นใบมีดแบบเส้นใบมีดกว้าง 7 เซนนะคะ ขนาดเส้นของตัวนี้อยู่ที่4คูณ4มิลนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ มะม่วงนะคะ งานของเราเป็นงานไม้สักทั้งอันนะคะ ไม้สักอย่างหนาแข็งแรงใช้งานทนนานนะคะ ลูกค้าตัวใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมนะคะ แล้วก็ไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ ไอ้มีดเส้นนี่สามารถสั่งทำได้หลายไซส์หลายขนาดหลายราคานะคะ ตัวนี้จะเป็นมีดเส้นแบบไซส์เล็กสุดของร้านเรานะคะ เป็นตัวมีดกว้าง 7 เซนนะคะ ราคามีดก็จะขึ้นอยู่กับความกว้างของใบมีดกับจำนวนคมมีดนะคะ ส่วนตัวมีดเส้นนี่สามารถสั่งทำขนาดเส้นได้ตั้งแต่2คูณ2มิลขึ้นไปนะคะ ตัวนี้จะปรับหนาบางไม่ได้นะคะ เป็นมีดเส้น ส่วนตัวแถวบนนะคะ เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบทั้งหมดเลย ตัวนี้จะปรับหนาบางได้นะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็นใบมีดกว้างแบบ 11.5 เซน 8.5 เซน แล้วก็ 6.5 เซนนะคะ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับความกว้างของใบมีดกับจำนวนคมมีดเช่นกันนะคะ ใบมีดแบบแผ่นเรียบนี่สามารถปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบ 11.5 เซน 3 คมนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์พวกเผือกนะคะ ตัวนี้เผือกหัวใหญ่ๆคือไม่ต้องผ่าหัวเลยนะคะ ได้เผือกชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะ เผือกหน่อไม้คือสไลด์ได้หมดนะคะ ลูกค้าผักผลไม้สมุนไพรมีดเราสามารถสไลด์ได้นะคะ ได้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบนะคะ สไลด์กล้วยสุกไม่เละนะคะ ตัวนี้น้ำหนัก ประมาณอ่อน 1.6 กิโลนะคะ เป็นไม้สักอย่างหนาเลยเนาะ แข็งแรงนะคะ ใช้งานทนนานค่ะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์พวกมันนะคะ แล้วก็เป็นขนุน แล้วก็ตัวนี้ไซส์เล็กนะคะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยสุกกล้วยดิบนะคะ แล้วก็เป็นพวกขนุน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบ1คม ใบมีดกว้าง 6.5 เซน ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ขิงนะคะ เป็นงานไม้สักเหมือนกันนะคะ ทุกอันนะคะ ใช้ไม้สักทำทุกอันนะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นมีดแบบแผ่นเรียบ4คม ตัวเล็กใบมีดกว้าง 6.5 เซน แล้วก็2ตัวนี้เป็นใบมีดแบบ แผ่นเรียบใบมีดกว้าง 11.5 เซน 2 คมนะคะ ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ฟักทองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นใบมีดแบบ เรียบใบมีดกว้าง 8 เซนนะคะ เป็นมีดตัวมีกล่องนะคะ มีขามีกล่องอเนกประสงค์ ใส่ผักผลไม้สมุนไพรนะคะ เวลาใช้ก็เอาผักผล ไม้สมุนไพรใส่ลงไปในกล่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ถูไปที่ใบมีด ตัวนี้มีดก็สามารถปรับหนาบางได้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ทำหอมแดงกระเทียมเจียวเนาะ ตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะสำหรับสไลด์หอมแดงกระเทียมนะคะ เป็นงานไม้สักทั้งอันเช่นกันนะคะ แข็งแรงใช้งานทนนานนะคะ ตัวนี้มีดปรับหนาบางได้เนาะ ของเราทำเองขายเองค่ะ งานคุณภาพนะคะ การันตีนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ